สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mr. SOM Rider วันนี้ เป็นวันหยุดเป็นวันเสาร์ที่1วันนี้วันหวยออก เป็นวันหยุดผมด้วยแหละ ก็เลยหาขี่รถเล่นหน่อย ผมว่าจะไปที่วังน้อยนะ ไปทำธุระที่วังน้อย วันนี้ออกค่อนข้างสายหน่อย โอ้ รถเยอะนะวันนี้ เป็นวันเสาร์ผมนึกว่ารถจะน้อย ต้องเอา ไอ้ถั่วดำออกมาขี่หน่อยเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ขัดมันเลยอะ จอดแช่จนแบบ สนิมขึ้นท่อครับ น้อยที่จะขี่มันอะ อันนี้มีโอกาสก็เลยขี่ซะหน่อย เพราะช่วงบ่ายผมก็ไม่อยู่แล้วผมต้องไปลพบุรีต่อ รถค่อนข้างเยอะครับวันนี้ ผมนัดกับเพื่อนไว้ที่9 โมงนะ แต่ดูแล้วผมน่าจะเลท <laughs> สไตล์ผมอะ น่าจะเลทประมาณสักครึ่งชั่วโมงอะสไตล์ผมน่าจะเลทประมาณนี้แหละ ไปเร็วก่อนเวลานี้ไม่ใช่ผม ผมต้องสายตลอด โอเคครับผมขอขับรถก่อนนะเพราะว่าผมไม่ค่อยมีสมาธิ ถ้าขับไปพูดไปเนี่ยผมไม่ถนัดผมขอขับก่อนแป๊บนึง โอ้โห ไฟเลี้ยวไม่เปิดครับเมื่อกี้เนี้ยโอ้ยเกือบไปนั่นน่ะ พี่เปิดไฟเลี้ยวหน่อย ดีนะครับพี่เขาเบรกทันนั่นน่ะ ผมเสียวแทนเลย เขาออกแบบไม่เปิดไฟเลี้ยวครับแต่ ถ้าออกอย่างเงี้ยนะผมว่านะควรจะมองกระจกนิดนึงเผื่อเขาตามหลังมาเงี้ย คุณอาจจะไม่เห็นอ่ะอาจจะเป็นมุมอับเลยอย่างเงี้ยก่อนที่คุณจะเลี้ยวอ่ะให้คุณดูกระจกหลังก่อนข้างก่อนว่า มีคนไหมหรือไม่มีถ้าไม่มีคุณค่อยออกเพราะว่าถ้ามันเกิดอุบัติเหตุมาแล้วมันมีจะเสียมันมีการสูญเสียเยอะ เพราะฉะนั้นขับรถให้เปิดไฟเลี้ยวก่อนเพื่อคันข้างหลังเขาจะได้รู้ว่าคุณจะออกซ้ายนะจะออกขวานะอย่างเงี้ย มันก็ ปลอดภัยทั้งสองฝ่ายอ่ะ ผมเลยเสียวแทนเลยเมื่อกี้เนี่ยแต่ผมคิดว่าพี่เขาก็คงเบรกทันแหละแต่ก็อยากจะให้รถเก๋งเมื่อกี้เนี่ยเขาเปิดไฟเลี้ยวหน่อย ไม่ใช่ว่าคุณอยากจะออกแล้วคุณออกเลยอย่างเงี้ยมัน คนอื่นเขาเดือดร้อนนะ อยากให้คิดสักนิดนึงก่อนค่อยออกอ่ะ แต่ตอนนี้ผมสายละ นัดเพื่อนไว้9 โมงโอ้ย สายตลอดไอ้โจ้เอ้ย นัดกับเพื่อนที่วังน้อยนะแต่ผมอะรู้ว่าวังน้อยอยู่ไหนแต่สถานที่นัดยังไม่รู้นะเพื่อนบอกว่าที่ตลาดผมไม่รู้ว่าตลาดมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวค่อยไปหาเอากัน น่าจะเจอกันอยู่หรอก มันไม่ขนาดนั้นหรอกเดี๋ยวก็เจอ ถึงวังน้อยแล้วนะแต่ผมไม่รู้ว่าตรงไหนคือวังน้อยแต่ผมพอรู้คร่าวๆว่าวังน้อยคือแถวนี้แหละ ต้อง ถามเพื่อนอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวหาปั๊มจอดถามเพื่อนก่อน เพราะว่าผมไม่ค่อย มันผ่านแหละผ่านทุกวันแหละ ผมทำงานแต่ก่อนผมผ่านทุกวันแหละแต่ คือผมไม่ได้เข้าไปจอดไงหรือเข้าไปทำธุระแถววังน้อยไงผมเลยไม่รู้ว่า วังน้อยมันอยู่ที่ไหน เขาบอกว่าไปอีก6 กิโล ป้ายบอกว่า6 กิโล ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยผมคิดว่าผมจะสายนะเพราะนัดกันไว้9 โมงแต่ตอนนี้มัน 8:48ก็ถือว่า ไม่สายนะ ไม่สายไม่สาย เนี่ยผมคิดว่าวังน้อยมันขึ้น51 กิโลผมคิดว่า มันน่าจะประมาณชั่วโมงนึงอ่ะเพราะว่าในแมปมันบอก50 นาทีอ่ะการเดินทาง50 นาทีแล้วผมออกมาประมาณ8 โมงเกือบครึ่งแล้ว ผมก็เลยคิดว่าน่าจะถึงสายแน่ๆเลย แต่ก็ไม่สายนะ มาทันพอดี โอเคครับผมขออนุญาตไปหาเพื่อนเพื่อทำธุระก่อนนะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ